ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้เกม Dash Sumo วันนี้เรามาเล่นเกม Dash Sumo ครับวันนี้ อาจจะใช้ดีไม่ใช้แดด อ๋อมาอยู่ในด่าน เออคือเลย อยู่ในด่านอะไรวะอ๋อรางรถไฟครับ ผมจะประกาศว่า มาครับไม่มีครับมาครับไม่มี มีอาจจะมีแขกรับเชิญที่ช่องสบายสบายทีวีก็คือช่องน้องผมเอง อาจจะมีแขกรับเชิญชื่อสบายสบายทีวีทีวีช่องนี้เขาอาจจะทำแบบอะไรวะ ทำนอกจอ
เอ้า กินหมดแล้วบัว ขนม กงก็ซื้อกง
น้องฝ้ายทำโหดมากนะครับบอกไว้ก่อนทำอะไรนอกจอนี่สุดยอด ผมยังคิดไม่ทันเลย ใช่ไหม
อืม
ใช่ไหมครับ
โทรไป
บู
นาย นายผู้ใหญ่
บู บู
ไอ้เคยไปหาเพิ่นตอน บ่
มีแนวเฮ็ดอยู่บ่ครับมื้อแลงนี่ครับ
บู ขึ้นได้ขึ้นได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ได้อยู่ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่ขึ้นได้อยู่เอ้ยอีลงแล้วไป ต่อโอ้ยวันนี้โหดแล้วสองวันติดนะครับที่ผมโหดนี่ ไม่ใช่เล็กๆน้อยๆโอ้โหชิบหายชิบหายก็ไม่ได้โอ้ย เฮ้ยทำไม โอ้โหเต็ม
แม่กล่องอะไรนะ มันเหมือนกล่องข้าวหมูแดง
ครับเพื่อน
มาเลยหมูเนาะ
เพื่อนผม
เยอะจักหน่อย เบิดมื้อนี่ สั่นเนาะลูก
โอ้ยเหี้ยเอ้ยมาแล้วกูตำไหมเนี่ยโอ้ตำมึงนี้เลยเหรอ ไปเลยขึ้นแน่นอน
ไปขายอ้อยแล้วไปอาบน้ำอยู่
เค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 
อืม
เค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 
แยกกันเด้อ
เค โยโยโย เออ เฮ้ยเฮ้ยวันนี้มันที่คนไปเปล่าเนี่ยอืมอู้จีนจีน
เพิ่นสิบ่เว้าหยัง
อู้จีนจีนเออ ไอ้เอ้ยหัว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 เออ
อืม
เออเลยผมนี่เออเลย เออกดผิด เดี๋ยวไม่เป็นไร
เอาแม่คือมาพูดมาเหลือแท้
โอ้ บู เออเออ ครับมาตาสุดท้ายมาผมจะหูหูแล้วโอ้โหโนโนโน
เป็นรสชาติยังไงนะแม่รสตาม
ตาสุดท้าย อืมเออ ลาดพีบ
บ่เคยกินนะเดะแต่จืดๆซีเลซื่อๆนี่
ีอาจจะใช้หมดแล้ว ยังยังไม่หมดครับบาเลสผมจะแจก
มันจืดๆใช่ไหมเด้อ มีน้ำซ่าๆหนูกินไป
เออ
ฟีฟ่ากากา
แล้ว
เออรู้แล้วเป็นหยังคือถาม
กากา กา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 
กินไปแล้วหนึ่งอัน
บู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 ผม
ว่าสิบ่ขายติ
ลาดพีบีกากนะครับ แต่เออได้บาเลสจิตฟันกับซับเร็ว
ขายบ่ได้ก็บ่
ว้าไปเลยผมแจกตารางคลิปนะครับบ๊ายบาย
นี่นะคะ วันนี้พี่ก็จะมารีวิวนะคะ
ตารางคลิปเลยตารางคลิป
รีวิว
อุ้ยยกหน้า
เราคนใหม่นี่สิ
ยกหน้ายกหน้า
กล่อง
เดี๋ยวไปแล้วก็
กล่องก็ซื้อ
ปืน
ไปที่ใดลุงพลนะครับ
มา แพ็คหนึ่งนะคะ
บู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 ปู
พี่ก็จะมานับให้ดูนะว่ามีการหนึ่ง
ที่ใดแต่ก็จะมีเงินใส่
บูน
ห้าหกเจ็ดแปด
ขอมีใช้ในขณะนี้
เก้าสิบ สองมีสิบสองกล่องนะคะ
แต่เขาบ่ขายก็บ่มีราคาเดะนี่
วันนี้พี่ก็มันจะมีสลากด้วย
แม่นบ่น่ะ
มีมี
มันงานพอพร้อม
เอาจังหวะนี้ไปเลย
เป็นบัตรที่สุดท้ายแล้วผมงานต่อ
เอามาคัดตาม part นี้ไว้แค่นี้ก่อนละกันเจอกันใหม่ part หน้าสวัสดีครับบ๊ายบายบุ๊บบุ๊บ